สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ มาซื้อไก่นะครับไปทำกับข้าวฮะ วันนี้จะนำเสนอเมนูอะไรนะครับ ติดตามชมไว้นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็มาถึงบ้านแล้วนะฮะ วัตถุดิบที่เราไปซื้อมาเมื่อสักครู่นะครับไก่นะครับผม ไก่เป็นส่วนปีกบนนะครับแล้วก็ วัตถุดิบหลักอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือน้ำโค้กนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอนะฮะไก่ทอดโค้กนะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะ เราไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ไป ก่อนที่เราจะทำนะครับเรามาแนะนำเครื่องหมักก่อนนะฮะ ไก่นี่เราล้างแล้วนะครับผมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเครื่องหมักก็จะมีพริกไทยนะฮะกระเทียมนะครับ เกลือนะครับผมแล้วก็ผงปรุงรสนะฮะนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ปกติจะใส่รากผักชีนะครับแต่พอดีรากผักชีฮะ เอาไปใส่เมื่อคลิปที่แล้วหมดแล้วนะครับก็ใส่เป็นต้นผักชีแทนนะครับผมแล้วก็ซอสหอยนางรมนะฮะ เครื่องหมักนะครับผม เรามาตำเครื่องหมักไก่กันนะฮะเครื่องนี้นะเราใส่ไปทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับแล้วก็ตำเลยนะครับผม ตำให้ละเอียดเลยนะฮะ ตำไปเลยนะครับ ได้เวลาหมักไก่แล้วนะครับนี่นะฮะเครื่องที่เราโขลกไว้นะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ กะกะเอานะฮะอันนี้ไก่ผมประมาณหนึ่งกิโลนะครับใส่ไปแค่นี้พอ นะครับผม น้ำตาลไม่ต้องใส่นะครับเพราะว่าเราจะ ทอดโค้กเนาะ คลุกครับคลุกครับผม คลุกให้เข้ากันนะครับ อืมหอมมากแค่นี้ก็หอมแล้วนะครับ โอเคครับ เข้ากันดีแล้วนะฮะแล้วก็ พักแช่ตู้เย็นไว้นะฮะผม พักแช่ตู้เย็นไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม
A few moments later.
แล้วก็มาถึงขั้นตอนการทอดนะครับ เปิดไฟให้สุดเลยนะฮะเปิดไฟให้แรงนะครับเดี๋ยวค่อยหลีนะฮะให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ ให้น้ำมันร้อนแล้วก็หรี่เป็นไฟกลางนะครับผม การเทสน้ำมันนะฮะว่าร้อนหรือเปล่าลองเอาไก่จุ่มไปดูนะครับ นี่ยังไม่ร้อนนะฮะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปทอดเลยนะครับผม เมื่อไก่สุกได้ที่แล้วนะครับเราก็ตักพักก่อนนะฮะ นะฮะเหลืองสวยแล้วนะครับผม พอแล้วนะครับ ถ้าเหลืองกว่านี้เดี๋ยวไหม้ครับ นี่นะฮะ แล้วก็เอาชุดต่อไปลงทอดเลยนะครับ ส่วนเครื่องที่เราโขลกนะฮะเราไม่ต้องทิ้งนะครับผม เราก็เอาลงไปทอดด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอามาใช้นะครับผมอ่านี่นะครับเอาลงไปทอดเลยนะฮะ แล้วก็รอให้สุกนะครับ โอเคครับเมื่อเราทอดไก่เสร็จแล้วนะฮะกระทะใบเดิมเลยครับผม เปิดไฟนะฮะไม่ต้องเปิดแรงนะครับผม แล้วก็ไก่ของเรานะฮะ กับเครื่องที่เราแยกไว้นะครับผม ใส่ลงไปเลยนะฮะ แล้วก็ น้ำโค้กนะครับ ไก่ของผมประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะฮะผมซื้อมาหนึ่งกิโลผมจะใส่น้ำโค้กไปประมาณสามร้อยซีซีนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนนะฮะจน น้ำโค้กที่เราใส่ลงไปเหนียวแห้งนะครับผม โอเคครับเมื่อน้ำโค้กเริ่มแห้งแล้วนะครับคนเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวน้ำโค้กไหม้นะครับ โอเคแห้งดีแล้วเตรียมตัวจัดใส่จานได้เลยครับ ได้มาแล้วนะครับไก่ทอดโค้กนะฮะของเรานะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้ก็ได้รับเกียรติจากนักชิมกิติมศักดิ์อีกเช่นเคยนะครับผม
นะครับ
อ่านะฮะ
นี่นะฮะ
ลองแล้วครับ
ใหญ่ๆกันเลยนะฮะ
เข้าปากไปแล้วครับ อืม
อืม แก้ว
แจ๋วนะครับผม
แก้วเลยนี้ ยอด
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้านะฮะจะทำอะไรกินนะครับ กดติดตามกด subscribe ไว้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม
แก้ว